ทักคามินให้ออกมาทางซ้ายธีรัตน์3คะแนน ออกมาอ้าวโมฮัมเหม็ดโล่งออกมาขวายิงไกลครับลูกนี้โอ้โห คอสหลบมาสวยมากออกมาทางซ้ายธีรัตน์โอ้โห ตอนอยู่ที่ธีรัตน์ชี้บอกว่าให้ทำ block screen ให้ครับแล้วหยุดยิงเอง3คะแนนเอามาแล้วครับ ธีรัตน์ หยอดมาทางซ้ายธีรัตน์3คะแนน เอาแล้วครับด้านซ้ายดีดขึ้นกลับมาตรงกลางขึ้นไม่ทันเลยครับถึงธีรัตน์3เรียบร้อยครับ จริงๆเนี่ยมสวเป็นทีมที่สู้ได้ดีอยู่แล้วนะครับแต่การยืนระยะยาวๆเนี่ยอาจจะยังไม่ดีเท่าไหร่ครับ โอ้โหสวยงามครับ ธีรัตน์วางขวาได้อีกครับ ทะลุหนึ่ง ลุยมาแล้วดีดออกให้กับธีรัตน์ side step มาแล้วยิงไกล3คะแนน ยิง3คะแนนดี เดินเข้ามาด้านในธีรัตน์ขึ้นเองครับสวยงาม โอ้โห ธีรัตน์ ลงมา อัพดานขึ้นไม่ได้ครับดีขึ้นมาธีรัตน์3คะแนนเรียบร้อยเลยครับโอ้โห
82-63 3 คะแนนเหมือนกันครับ หมายเลข 19 ของ CT แย่งกันอยู่บอลเข้ามือของ CT Tiger แล้วจ่ายมา
เปลี่ยนตัวออกไปพักนะครับ โอ้โหมาแล้วครับ โอ้โห3คะแนนครับ ธี รัตน์โอ้โห แล้วอ้าวเจ้าดำครับธีรัตน์ณัฐกิจสุขนะครับ โตขึ้นมาเร็วเลยทางด้านขวาลูกนี้แล้ว ขึ้นเองโอ้โหสวยครับธีรัตน์ แม่เอาบรรดาตัวจี๊ดดาวไปจากมือเฉยเลยครับ ธีรัตน์นี่แหละครับต้องแบบนี้ครับธีรัตน์ณัฐกิจสุขครับ